สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์วลีบ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งวดนี้ก็เจาะเน้นๆเหมือนกันครับ เจาะเน้นๆของวันที่ ห้า ก็เข้าไปแล้วครับ ของวันที่ ห้า ก็เข้า ห้าหกหกห้า นะครับ เลขบนนะ ก็เข้าสูตรบนครับ วันนี้ก็มานำเสนอเลขสูตรบนนะครับ สูตรบนเป็นสูตรที่สองของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็สูตรนี้ก็เข้าอย่างต่อเนื่องเนาะ สูตรเลขบนนะครับ สูตรเลขบนเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับแนวทางเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ย้อนกลับมาดูของวันที่ ห้า กันก่อนนะครับ วันที่ ห้า สูตรเลขบนนะครับ ก็เข้า เด่นหกนะครับ เข้าเด่นหกที่ผมให้ไปของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็มานำเสนอสูตรเลขบนนะครับ สูตรเลขบนเป็นสูตรที่สองของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็ เข้า หกห้าห้าหก ตรงนี้นะครับ ตามสูตรนะครับ ตรงนี้ครับ ห้าหกหกห้า เลขเข้าเลขบนนะครับ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ของงวดที่ผ่านมาก็เข้า เดี๋ยวเราไปดูสูตรเลขบนของวันที่ แปด กันเลยนะครับ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็แนวทางก็จะมี ของวันที่ แปด นะครับ ของอาจารย์โอเล่บ้านนา ผมให้เด่น สอง สาม แปด นะครับ เด่น สอง สาม แปด มาอีกแล้วครับ สอง สาม แปด ไม่หนี แปด กับ สาม อีกแล้ว งวดก่อนก็ สาม กับ แปด เนาะ ก็หลุดไป แต่เข้าเด่น หก สูตรที่สอง เลขบน งวดนี้ กลับมาอยู่ในเลขบน ในสูตรเลขบนนะครับ สอง สาม แปด นะครับ เลขชุด สอง ตัว สาม ตัวผมคัดออกมาแล้วนะครับ สามตัวนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตรตรงนี้นะครับ สามตัวผมคัดออกมาก็จะมี สอง สาม แปด แปด หก สอง ห้า สาม สาม แปด ศูนย์ สาม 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 หก สอง หก สาม แปด ห้า แปด นะครับ เลขชุดสามตัวนะครับ เห็นกันไหมครับ สองตัวนะครับ สองตัวก็จะออกบนหรือออกล่างก็ได้นะครับ สองตัวนะ ผมคาดคาดออกมาจากในกลุ่มสูตรตรงนี้นะครับ ก็จะมี สอง สาม สอง แปด สาม แปด สอง หก ห้า แปด สาม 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 หก ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับสำหรับเลข สองตัวนะครับ สองตัวของเลขสูตรเลขบนนะครับ สูตรเลขบน สูตรเลขบนของ สูตรเลขบนของอาจารย์เลขบรรณานะครับ ก็เข้าไป งวดวันที่ห้านะครับก็เข้าห้า ห้าหก หกห้านะครับ อ่ะ งวดนี้วันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับให้เด่นสาม ให้เด่นสอง สาม แปดนะครับเด่นสอง สาม แปดเนาะ ที่ตัดออกมาก็จะมีประมาณนี้ครับที่ยกออกมาจากในกลุ่มสูตรนะครับ ใครที่เข้าเข้าใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เน้นย้ำนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็โปรดพิจารณากันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ